เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกมเดิมนั่นแหละฮะจะรีบไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมตอนนี้เราอยู่กับ map เอ่อ Colossus Attack นะครับผมแปลว่ายักษ์ บุกอะประมาณนั้นแหละนะครับ ดูดิตัวนั้นสิครับท่านผู้ดูครับตอนนี้มันกำลังเดินทำให้ผมแหลกมากๆเลยนะฮะแต่เครื่องอะมันไม่ได้แหลกนะต้องไปดูครับแต่เกมมันมันแหลกมันมันคำนวณไม่ทันนะครับ เฮ้ยมันคือตัวอะไรเดี๋ยวเราบินไปดูก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปสู้กับมันนั่นเองฮะ โอ้มันเหมือนเครื่องจักรเลยครับแต่มันเป็นเครื่องจักรยักษ์อะฮะโอ้โหดูมันดันรถครับ ไปดูหน้ามันหน่อยดิมันเดินเร็วขนาดเนี้ย เฮ้ยขอร้องไหนขอดูหน้ามันหน่อยดิ มันคือตัวอะไรวะเนี่ย เป็นแมงมุมเลยฮะ เฮ้ยเอ้ยไปขี่หลังมันได้ปะ ได้ได้นะ เออนี่แหละ ไปน้องพาพี่ไปเดี๋ยว อุ้ยเฮ้ยมันมีระบบอันนี้ด้วยข้อต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปดูครับ ถ้าเราสมมติเราเราตัดข้อต่อมันทิ้งล่ะมันจะเป็นไง นะครับ นี่เอาเลื่อยเนี่ยเลื่อยมันออก อ่า ไปโดนไอ้ที่ นี่ตีหายไปแล้วหนึ่งขา เฮ้ยสมดุลมันยังไม่เสียครับเอาอีกหนึ่งขา <laughs> ผมร่วง เฮ้ยร่วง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  เออ ไอ้เชี่ยอยู่บนนี้โคตรแหลกเลยเฮีย นี่ก็แหลกไปไหนเนี่ย ไม่ ติดรถครับเดี๋ยวเราต้องช่วยมันก่อนเอ้าสรุปแล้วเราจะช่วยมัน ใช่ไหมเนี่ย ไอ้เชี่ยมันเบาไปไม่ได้ เฮ้ยนี่มันจะแหลกไหมไม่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  อันนี้อะไรวะอันนี้อะไรวะ อันนี้ปืนอะไรวะเนี่ย โอ้ ไม่ได้โหดเลยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีของเล่นอันหนึงนะครับผมเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะจะเอามาโชว์ให้ท่านผู้ดูดูว่ามันใช้ยังไงไอ้นี่มันใช้โคตรเฟี้ยวแล้วท่านผู้ดูครับไอ้กำลังภายในเนี่ย แต่มันจะแหลกฮะเดี๋ยวต้องไปเล่นอีกเซิร์ฟหนึ่งที่เอากูว่าแล้วเรียบร้อยดี มามาใช้แค่นี้ก็ได้ปะมา จำได้ว่าถ้าผมต้องเซตอันนี้ก่อน เซตท่าโจมตีก่อนนะว่าจะเอาอะไร ผมจะเอาเป็นมังกร แล้วก็ เดี๋ยวนะไอ้ Y เนี่ยมันต้องเป็น controller อันไหนวะ น่าจะอันนี้หรือเปล่าโอเคประมาณนี้ ฮึบ เออช่างหัวไม่เป็นไรนะครับเมื่อกี้ผมลืมวิธีปิด mod ดาบอ่ะท่านผู้ดูไม่รู้มันปิดยังไงฮะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็แค่อยากกระโดดตอนที่เรา หานี่นี่นี่เดี๋ยวจะเป็น mod นี้เดี๋ยวนะอีกทีหนึ่ง ไม่ใช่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 เฮ้ยโนเกียเมื่อกี้ เอ่ออันนี้ไม่ใช่นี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 ่อันนี้อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคน มาชมการทำลายล้างกันฮะ ตรงนี้น่าจะโดนมันอยู่นะครับหวังว่านะ เอาพลังไปแดกไอ้หนู เออโอ้กระตุยอุ้ย เชี่ย ทีเดียวม่องเลยครับผม และคอมผมก็ม่องไปด้วยฮะ <laughs> แล้วผมคอมผมก็แตกไปด้วยแล้วอะไรเนี่ยตอนนี้เออโอเคกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วกลับมาแล้วเออโอเคกลับมาแล้ว อุ้ยทีเดียวไปเลยไปหว่านตรงนู้นเลยนะครับไปดูซากมันสิ มันแห้งหรือยังเนี่ย ถ้ามันยังไม่แห้งแล้วก็ เอาพลังนี่ไปกิน โย Spirit Bomb โดนไหมวะน่าจะโดนนะ ตู้ม อุ้ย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 โอ้โห พลังทำลายล้างสูงมากครับ โอ้ my god นี่มันเฟี้ยวซะจริงๆเลยแต่จริงผมอยากเล่นเครื่องบินนะ มัน summon เครื่องบินได้นะครับเดี๋ยว เอ๊ะหรือว่าไม่ได้เซตมาให้ขับได้ปะ ลำนี้น่าจะขับไม่ได้นะครับเนี่ยไอ้ลำเนี้ย น่าจะเซตมาให้ขับไม่ได้นะเดี๋ยวเราลอง ลำอื่นดิ มันเหมือนมันจะมีนะเฮ้ยนี่มันรถไม่เอาอ่ะ เราจะเอาเป็นเครื่องบินนะ เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินอันนี้ก็น่าจะเอ้านี่เป็นลำเมื่อกี้หรือเปล่าวะ น่าจะบินไม่ได้แหละนะครับ เดี๋ยวเราเสกไอตัวที่มันเจ๋งๆมาสู้ดีกว่าครับเพราะว่าไอตัวนั้นมันตายหาไปแล้ว <laughs> นะครับก็เดี๋ยวเราจะเสกไอซอมบี้อันนี้คืออะไร area อันนี้ไม่รู้ว่ะอันนี้ไม่อันนี้ไม่รู้นะครับว่าคืออะไร เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เราเสกตัวอะไรมาวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยไม่โดน damage เหรอ อุ้ยเหี้ย อุ้ยไม่ตายว่ะไอ้เหี้ยมันอมตะอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะมันอมตะอีกแล้วอะ เอา machine gun ไปกินไอ้หนู ยิงเข้าไป เฮ้ย เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยเหมือนไคจูเลย ยิงไม่ตายครับ ไอ้เหี้ยมันไม่ตายครับ <laughs> ไอ้ตัวนี้มันไม่ตายครับ เวรแท้ๆเลยเรียกมันมาทำไมวะเนี่ย กระตุกจัด หายหรือยังเนี่ยยังไม่หายเท่าไหร่เท่าไหร่นะ ถ้าตัวนั้นตายก็ตัวนี้ก็น่าจะตายนะเนี่ยวงแหวนทำลายล้างเมจิก เฮ้ย มันยังรอดเหรอ เอาไปอีกทีนึงดิ ย่อ ถล่ม เฮ้ย ไอ้เวรโดนเต็มเต็มครับไม่ตายฮะของจริงว่ะ เดี๋ยวผมขอ reserve ก่อนนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกแบบนึงดีกว่า แบบนี้รู้สึกจะ lag ซะเหลือเกินครับไป โอ้โห map ที่สองนี่มันสวยงามซะเหลือเกินนะครับผมเอาเรื่องแบบนี้เดี๋ยวผมว่าจะพาทุกคนมาดูความสวยของงามกันดีกว่านะครับผมมันจะเป็น map อะไรวะจำไม่ได้ครับจำได้แค่มันเป็นปราสาทนะฮะ แล้วเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยตอนเนี้ย น่าอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับในที่เขาเอาไว้สู้กัน สร้างปรักหักพังแต่สวยมากเลยนะท่านผู้ชมครับ นี่น่าจะใช่ปราสาทหรือเปล่า ไปได้ไหมเนี่ย หวังว่าจะไปได้นะเปิบนี่ แต่ผมจะเข้าไปไงครับเนี่ย น่าจะเข้าไม่ได้นะฮะมันปิดไว้เราก็ต้อง ทำลายครับผมไหนว่าจะไม่ทำลายวะเนี่ย แต่ขอทำลายเพื่อจะเปิดประตูเข้าไปหน่อย หน่อยแล้วกันนะครับโอ้มาให้ เชี่ย มันน่าจะมีทางอื่นหรือเปล่าอ๋อทางมันอยู่ตรงนู้นด้วย <laughs> ทางมันอยู่ตรงนู้นด้วยท่านผู้ชมครับโอเคโอเคโอเคทำตามทางที่เขาทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับ เอ๊บโอ้ยเหี้ยเหี้ยเอ๊บแล้วเข้าตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บ แล้วไปตรงไหนต่ออะ ไปตรงนี้หรือเปล่า อ๋อนี่ไงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ยน่าจะเป็นด้านในนะครับของปราสาทเอานี่ไงทางขึ้น เฮ้ย เอ่ออันนี้น่าจะเป็นอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะขอดูกันนะครับ น่าจะไม่มีอะไรนะฮะ เปิดประตูดิ เปิดโอเคต้องเปิดเข้าเฮ้ยเปิดเข้าไปเปิดไปเออ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อีเหรอ อ๋อเหมือนจะเปิดประตูด้านหน้าหรือเปล่าครับ แต่เราเออซัดไปแล้วครับเมื่อกี้ <laughs> เราซัดประตูเป็นรูไปแล้วนะฮะ โอเคช่างมัน <laughs> ช่างมันครับไปกันต่อฮะ ครับ อืมเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวขอดูนะ อันนี้อะไร ปิ้ว <laughs> ไป ไปต่อเออมันจะเป็นห้องใต้หลังคาอะไรสักอย่างนะครับถ้าผมเลื่อนเมาส์เร็วไปก็ขออภัยนะครับท่านผู้ชมครับ มันอาจจะมึนหัวนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้ผมก็มึนหัว <laughs> เหมือนกันทุกคนเลย ไม่น่ามีอะไร ก็ไปดูซิมีอะไรข้างบนหรือเปล่าเดี๋ยวเผื่อมีตัวอะไรเตรียมปืนไว้ก่อน โอเคเอาปืนนี้แล้วกัน โปรมเดี๋ยวเฮ้ยนี่อะไรอะครับเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะเป็นไฟนะฮะ ขึ้นไป เฮ้ยปืนปืนใช้ได้เปล่าไม่น่าได้ครับ อันนี้เหมือนจะเป็นหอสกีเอ้ยอันนี้อันนี้เป่าได้ครับ เฮ้ย เป่าแต่ครับผมอย่างน่ากลัวฮะมีตัวอะไรเปล่าอ่ะ ครับ ไม่น่ามีนะครับ ไม่น่ามีนะครับผมว่า มันน่าจะสุดที่ตรงนี้หรือเปล่าที่เราจะสามารถขึ้นมาได้เนี่ย น่าจะมีแค่นี้นะครับ เฮ้ยตรงนี้มีทางเข้าเว้ย ครับ เปิดเข้าไป ทางขึ้นข้างบนเว้ย ไป โอเคขึ้นมาข้างบนแล้ว อันนี้คือเคียอะไรวะเนี่ย ไม่รู้อะ น่าจะใช้ได้นะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ มาเจอ หรือว่าจะทำอะไรได้ <laughs> ทางลัดย่อมดีเสมอครับผม อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะเดี๋ยวเราปีนขึ้นไปบนหัวยอดพีระมิดดูนะครับว่าจะมีอะไรหรือเปล่าที่เราเป่าแตรไป เออเออยืนไม่ได้เว้ย ไม่น่ามีอะไรนะครับ โอเคแบบนี้น่าจะมีแค่นี้นะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ลองบึ้มดูดิ โนเกีย ขว้างไปนู่น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมันทำอะไรได้วะ เดี๋ยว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  อุ้ยโนเกียระเบิดไอ้เหี้ย นี่อะไรอ่ะเหมือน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 จะทำอะไรได้นะครับเมื่อกี้เนี่ยเห็นแวบๆนี่ไง อุ้ย มีอีกป่ะ มันเติมได้ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันเติมได้เลยเนี่ย ต้องหมุนอันนี้ก่อนปึ๊บ ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาใหม่ดิ stop stop โอเค แล้วก็ยกไอ้เจ้าเนี่ย มันน่าจะยกได้หรือเปล่าอ่ะเอ้ยลงไปอย่าล่วงฮัลโหลโอ้ย <laughs> ล่วง แตกค่ะกระสุนหลุดมือ พังหมด เละเทะ โอ้โห เรียบร้อยทำอะไรไม่ได้ฮะยิงเราไปได้ปะ สัมภาษณ์ทำกระสุนหลุดมือครับเรียบร้อยเลยฮะ เราก็ ถ้ามันต้องการให้เราทำลายปราสาทแล้วก็เราก็จะทำลายให้ rocket อุ้ย Rocketeer อ้าวทำไมไม่ตู้มวะ อ้าวทำไมมันเบาจังอะทำไมเมื่อกี้มันตู้มวะ ไม่เข้าใจฮะ ให้มันสมเป็นยุคกลางหน่อยดีกว่าฮะ เราต้องให้มันสมเป็นยุคกลางหน่อยเราจะมาดูความสวยงามของมันนะครับผมแล้วผมก็เดี๋ยวขอลาทุกคนไปตอนนี้เลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเกมน่าจะแตกฮะไปเลย โอ้มหาเวท เฮียค้างโอ้ยค้าง เออเออ frame rate ผมเหลือหกฮะ เออเกมคำนวณไม่ทัน ไปแล้วครับท่านผู้ดูครับไปแบบแหลกๆนี่แหละ